ชัวร์วะ
เออดิ ไอ้เหี้ยแล้วอะไรก็ไม่รู้เต๊ะไปหมดไหลอย่างไรคนนู้นจะโทรคนนั้นจะเอานู่นจะเอานี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไงแล้วสุดปูไม่ได้ขาย500,000ขวดแดกสินะว่า
ได้ขายเดี๋ยวเขามาเอา มีอะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย
คอมาแล้วพี่แล็บ
ไอ้เหี้ยให้กูทำอะไรเนี่ย
พ่อมาแล้วพี่เชิญข้างในครับเชิญข้างในเลยครับพี่ข้างในเชิญข้างใน
ครับ เ
ดี๋ยว
อาจารย์เกียร์หน่อย
มาแล้วหยุดโอ้ยเหี้ยหูกระแตกไอ้สัตว์
คุณพ่อเจ๊คุยเดียวคุณพ่อ
มันหนักเกินไปแล้วอาจารย์
เงียบเลยเดี๋ยวนี้
เป็นไงล่ะ
คืออะไรครับเนี่ย
ก่อนเลย
เล่าให้พี่
อะไรเนี่ย
พอดีว่า ได้รับรายงานค่ะได้รับรายงานว่ามีการลักพาตัว พอไปเจอหน้างานเนี่ยก็เป็น พี่เกลอุ้มพุดดิ้งส่วนพีพีอุ้มเจเจ
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าเจเจอุ้มพีพีนั่นแหละใครนะ
ดิ้งลักพาตัว
เกียร์เฮียลูกมึงสร้างปัญหาทำลูกกูนิสัยไม่ดีเหรอ
มันมือเหตุผล
ทีนี้ค่ะ
มันมีเหตุผลนะลุงหนูต้องฟังก่อน
กูขอฟังทีละคนได้ไหมแบบขอทีละคนอะ
ทีเนี้ยตำรวจอะก็ดูประวัติใช่ไหมสรุปว่าเด็กๆทั้ง4 คนเนี่ยอายุยังไม่ถึง5 ขวบตรงนั้นเลย เลยมีความจำเป็นต้องเรียนเชิญผู้ปกครองมารับทราบก่อนเพราะว่าเขามีการแบบขู่กันว่าเดี๋ยวจะเอาอีกเดี๋ยวจะขู่อีกทีเนี้ยเราเลยต้องขอความร่วมมือค่ะให้ผู้ปกครองนะ มาช่วยควบคุมตรงนี้หน่อย เนี่ยจะมีคุณพ่อของน้องมิเกลแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อของใครนะอีกคนหนึ่งพีพีใช่ไหม อย่างคุณบ๊อบใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คุณบ๊อบเนี่ยคุณลูกๆคุณนะคะเนี่ยไปฆ่าคนมาเนี่ยอายุยังไม่ถึง5 ขวบเลยเนี่ย
โอ้โห
15ที่ตอน
โทษนะคะอยู่ที่บ้านนี่เปิดหนังอะไรให้ลูกดูคะ
ฝากบอกพ่อไอพี่หน่อยได้ไหมคะว่าให้สั่งสอนลูกบ้าง
โอ้โห
ฝากบอกพ่อไอเจด้วยค่ะว่าได้รักลูกเท่ากันถ้าไม่รักก็ไม่ต้องมี ให้สั่งสอนบ้าง
โอ้โห
พี่บอกเข้ามาในมือพี่
ไม่ต้องฝากนะครับพ่ออยู่คนนู้นนะ ไม่ต้องฝากนะ
เดี๋ยวนับว่าแต่พ่อพวกมึงใครวะ
ลูกแฝดอ๋อคือเขาด่าพ่อกันเองพ่อคนเดียวกันครับพี่แรป
พ่อคนเดียวกันครับพ่อคนเดียวกันอยู่ตรงนู้นครับ
คือพีพีกับเจเจเป็นพี่น้องกันแต่แบบน้อยใจพ่อรักลูกไม่เท่ากันก็เลยเกิดการ
พ่อคนเดียวกัน
หรืออุ้มน้องนั่นแหละใช่ไหม เนี่ยจากการสืบสวนสอบสวนแล้วก็จดบันทึกเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาด้านครอบครัวนะครอบครัวต้องรับรู้นะคะอันนี้
อะไรพ่อเขาก็อยู่นั่นนะพ่อพีพีกับเจเจ
คุณบ๊อบคะ ทราบปัญหาต้นเหตุแล้วใช่ไหมคะอันนี้
ทราบมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอทราบแล้ว
อันนี้เป็นปัญหาครอบครัวนะ ครอบครัวมีปัญหานะคะอันเนี้ย
ก็พ่อเขาไม่สั่งสอนเขาเองอ่ะ
พ่อก็ไม่สอนมันเหมือนกันนะไอพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ใจเย็นครับพ่อคนเดียวกันใจเย็นครับพ่อคนเดียวกันครับ
อยู่นะป๊าป๊ามา
พ่อเดียวลูก
เอ้านี่มีลูกกูด้วยเนี่ย
อ่ะส่วนมิเกล
ไอ้เหี้ยลูกพี่อะทำลูกผมกูดูแลใช่เลย
ส่วนของมิเกลหนูทำไมหนูถึงแบบไปฆ่าคนถึงขนาดนั้นลูก
ก็ป๊าบอกว่าให้ใส่มันเลย
โอ้โห
คดีพลิก
พ่อเฮียจริงๆสอนลูกแบบนี้ไม่น่าแหละเด็กมันถึงนิสัยเสีย
อะไรก็ไอ้เกลมันเล่าให้ฟังไม่ไอ้เกลมันเล่าให้ฟังว่ามันอะไม่ไอ้เกลมันเล่าให้ฟังว่ามันโดนกระทืบผมบอกก็กระทืบมันกลับสิแต่ว่าลูกพี่อะกระทืบลูกผมก่อนพี่เฉินผมว่าไม่ใช่ละ
ใช่ครับมันมีมูลครับคุณป้าไม่งั้นหนูไม่ทำใคร
ใช่ไหมเนี่ยพี่เฉิน
หนูไม่เคยทำคน
ลูกกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยลูกกูเนี่ย
ดูครับ
เอางี้
ลูกพี่เฉินอยู่หน้าประตูครับ
เอ้าลูกกูคนดีนี่ไอ้ควายลูกมึงอยู่ข้างใน
อ่ะไอ้เหี้ยก็มันเล่าให้ฟังว่าลูกพี่กระทืบลูกผมก่อน
กลัวพ่อทะเลาะกันแล้ว
คนที่กระทืบหนูคือใครลูกมิเกล
สามคนเลยฮะ
คนไหนบ้างครับคนไหน
จะไม่เรียกพ่อไอ้มันชื่ออะไรวะไอ้นุกอะ
มีพี่ปุดดิ้งมีเจเจแล้วก็พี่ยูนะครับ
อยู่นะด้วยอยู่นะกระทืบหนูเหรอ
เอาเข้ามาด้วย
คุณตำรวจก็ดูหลักฐานครับใครเป็นคนห่อคุณตำรวจก็เห็นอยู่ใครเป็นคนช่วยกันมา
เรียนเชิญเข้ามาข้างใน
เจหรือเปล่าคนปาดคอ
แป๊บนึงแป๊บนึงทีละคนได้พูดทุกคน
เออดีลูก
เยี่ยมเยี่ยมเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
เยี่ยม
เห็นด้วย
ใครพูดก่อน
ขอทีละคนได้ไหม
ใครพูดก่อนยกมือ
มันยกไม่ได้มันโดนไขว้หลัง
เริ่มจากเนี่ย
เริ่มจากคนกลางแล้วกันคนที่อยู่
ซ้ายเนี่ย
หนู
ก็เพื่อนเรื่องเป็นคน
แป๊บนึงแป๊บนึงทางซ้ายก่อน
เมื่อกี้อยู่ๆเฟย์ก็หายไปครับแล้วก็พี่พุดดิ้งส่งรูปมาเป็นเฟย์อ่ะโดนมัดมืออยู่แล้วก็บอกว่าให้มาเอาเพื่อนรักของเธอกลับไป
โอ้โห
มาเอาเพื่อนรักของเธอกลับไป
ใช่ครับแล้วก็พวกหนูอ่ะก็เลยไปตามหาเฟย์แล้วเฟย์บอกว่าพี่พุดดิ้งอ่ะปาดคอเฟย์แล้วก็ชุบขึ้นมาแล้วก็มัดมือครับ
อ่า
พวกหนูก็เลยรู้สึกเจ็บปวดหัวใจที่แบบเพื่อนโดนทำแบบนี้
แล้วเอางี้จังหวะนั้นที่โดนมัดมือมัดเท้าหนูอันนี้พี่จะบอกก่อนนะว่าการที่หนูรักพี่รักน้องเป็นเรื่องที่ดีลูกแต่ว่าจริงๆบ้านเมืองมีกฎหมายหนูควรให้ตำรวจช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ใจของหนูเข้าใจใช่ไหมมีรูปไหมมีรูปหลักฐานไหม
ว่าไงครับ
จ๊ะ
เขาพูดว่า ก็แทงไปดิ
ใช่มีการพูดจายั่วยุยั่วยุด้วยค่ะ
เฮ้ยมีเล่นไฮโลด้วยไอ้พวกเด็กเป็ด
ไม่เห็นมีหลักฐานเลยอะไร
เหี้ย
ทีละคนทีละคนทีละคนครับใจเย็นใจเย็นครับทีละคน
อันนี้ก็คือยอมรับแล้วใช่ไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอเลี่ยนเอเลี่ยนเด็กดิเอเลี่ยนเอเลี่ยน
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ก็คุณมีหนูบอกว่า ถ้าเกิดมีใครมาทำให้เจ็บปวดหัวใจอะครับ ก็ให้ใส่นัวไปเลยครับ
ลูกใครบ้างวะไอ้เหี้ย
เขาอาจจะหมายถึงผงชูรสหรือเปล่าครับ ที่บอกให้ใส่นัว
เลียน
อ่ะ
โอเค
โอเค เอางี้เอาเป็นว่าใครเริ่มก่อน
เล่นไปเล่นไป
แต่ตอนนี้คุณพ่อขาคุณพ่อต้องช่วยพูดให้น้องๆใจเย็นนะคะ เดี๋ยว
พี่เชื่อยัง
เราจะได้เข้ากระบวนการทำคดี
เหี้ยลูกหลานใครบ้างวะเนี่ย
อืม
ใช่เนี่ยหนูก็คนรู้จักกันทั้งนั้นเนี่ยลูกโอ้โหถูกไหมล่ะ
ไม่รู้จักเขา
เอ้า
หนูก็ไม่อยากรู้จักเหมือนกันครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อช่วย
ไอ้ที่เขาอ่านเมื่อกี้มันเป็นเสียงคนเสียงหมาใครคนไม่ออกเลยหมาที่คนดังเลย
แป๊บนึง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 
เอาของควายให้
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
ตำรวจมีอะไรมายัดปาก
เอเลี่ยน
เออเงียบเงียบแล้วเอาหาอะไรยัดปากก็ได้
หมายถึงมึงให้เขาเงียบไอสัตว์ไม่ใช่มึงเงียบ
ก็ได้ยิ้มยิ้มนี่เริ่มมีความสุขนี่เริ่มใจอ่อนกันไงไหนลองคุยกันใหม่ดิ
ไอเลียนพูดเหี้ยอะไรวะ
เลียนทำอะไรเลียน
อะไรมึงเนี่ย
ไม่ถ้าสันติ
ส่วนเหี้ยอะไรของ
เขาปัญญาอ่อนใส่เขาไปเลยแบบทำเป็นเด็กไงทำเหมือนเขา
บอกว่ามึงทำไหว
มีใครอีกไหมมีผู้ปกครองใครอีกไหมเดี๋ยวจะได้รับรู้ทีเดียวเลย เดี๋ยวจะให้แบบฝากให้ผู้ปกครองช่วยดูแลต่อหน่อยไง
เบอร์นี้ครับพี่แรป23565ครับ
ของหนูเหรอพ่อหนูเหรอ
มามีครับป๊าป๊าไม่อยู่แล้ว
มามีหนูชื่ออะไรจ๊ะ
โจนาธานครับ
โอ้ยสัตว์
ไม่น่าแหละพ่อเสียไปแล้วด้วยน่าสงสารใช่ไหมเด็กคนนี้
แม่ฆ่าพ่อแน่เลยกูดูแล้ว
เด็กอาพับ
เนี่ยไม่ถึง5 ขวบไปทั้งนั้นเลยเนี่ยตายละแม่ใช่ไหม
เด็กยังไม่ถึง5 ขวบกันเลยเนี่ย
หนูฝากตามมามีด้วยครับ
ไม่น่า มีแม่เอ้ยไม่น่ามีอย่างนี้เลย
นี่มีอีกกัน
ตอนนี้เราเป็น
นี่ยังไม่5 ขวบที่จะฆ่าคนกันเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณแม่ของน้องพุดดิ้ง
โอ้ไอ้พวกนี้ไม่ใส่ใจลูกทำให้ลูกมีปัญหา
ถูก
คืออย่างนี้ค่ะ
ด่ามัน
เด็กตีกันอ่ะแล้วแบบ
พูดไป
เล่นแรงกันมากเลยนะคะมีถึงขั้นถึงหงถึงหออ่ะคือน้องยังไม่ถึง5 ขวบอ่ะคุณแม่ช่วยมารับผิดชอบตรงนี้หน่อยได้ไหมมาดูหน่อยได้ไหมเป็นที่ชอค่ะด่วนเลยค่ะ
เป็นอะไรชิบหาย
ตอนนี้เขาจะอยู่หัวแล้วค่ะช่วยหน่อยค่ะด่วนนะคะด่วนค่ะด่วนด่วน
มีมามีด้วยครับ64064ครับ
ใคร
แม่ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่อะไรหนู
มันมีหนูชื่อกาฟิลครับอยู่ ATC
พุดดิ้งชนะไหมลูกพุดดิ้ง
โอ้โหเอาพ่อจริง
เฟลูกป๋า
โอ้โหเสียงหนักกว่าเดิมอีก
ทำลูก
หนักกว่าเดิมอีก
ลองด้วยไหมคะ
เสียง
กูโดนมาเรียกก่อนมึงอีก
โอ้ไอ้พวกพ่อเลว
เอางี้คุณพ่อคุณแม่ฟังทางนี้นะคะพอดีเด็กเขามีปัญหากันเหมือนจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะทีเนี้ยอันเนี้ยฝั่งทางคุณตำรวจได้เช็คประวัติน้องซึ่งน้องไม่ถึง5 ขวบทุกคนเลยอ่ะ
ไอแวนหรอกไอแวนไม่อยู่
ก็เลยอยากให้แบบ
ใช่
ใช่ค่ะเนี่ยเลยจะปรึกษาหารือคุณพ่อว่าจะให้เข้าสถานพินิจก่อนไหมคะ
ผมไม่ใช่แบบนั้น
หรือว่าคุณพ่อหรือยังไงดี
เอางี้เอางี้เอางี้ง่าย
ๆเออไงดี
คือการเป็นผู้ปกครองอ่ะมันต้องรับผิดชอบงั้นเดี๋ยวผมให้โจรับผิดชอบให้
ไม่แล้วผมถามก่อนครับอันนี้ลูกผมผิดไหมฮะอันนี้ลูกผมผิดไหม
น้องยูนะไม่ผิดค่ะ
โอ้โหสวยเลยเก่งมากลูกกันไอ้พวกนี้จับดัดสันดานได้หมดเลยครับตำรวจ
พี่เฉินเบาก่อนเบาก่อนเออไม่ผิดก็อยู่นิ่งๆดิเออ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวลูกกูแล้ว
เออไม่เกี่ยวก็อยู่นิ่ง
ไม่ผิดได้ไงพี่จับตัว
ไปเตรียมรถบัสเตรียมรถบัส
นะเก่งมากลูกป๋า ดูนะป้าภูมิใจตัวหนูได้ลูกรักป้าภูมิใจตัวหนู
ฮัลโหลครับ
รักของป๊าป๊าป้ารักลูกเก่งมากลูก
ใครจะฟังลูกนิมิตกัน
ดีมากดีมากที่หนูไม่สร้างปัญหาแบบนี้เก่งมากเก่งมาก
ทำไม
ป้าภูมิใจตัวหนูที่สุดลูก
ตำรวจเตรียมรถบัสให้พี่หน่อยดิจะส่งเด็กเข้าสถานพินิจ
ลูกผมลูกผมก็ไม่ผิด
เลยเตรียมเลย
ลูกมึงผิดไอ้โง่ลูกโดนจับได้ควาย
ไปขวา
ก็บอกว่าไม่ครับลูกกูไม่ได้เกี่ยวครับ
รถบัสสีชมพูด้วยนะพี่
เอออะไรลูก
อันนี้สวนสัตว์ปะ
จับมันไปให้หมดเลยครับจับมันไปให้หมดเลยผมเริ่มปวดหัวแล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้แบบติดใจอะไร
เอางี้ตำรวจผมขออย่างเดียวเลยใครอุ้มใคร
มิเกลอุ้ม พุดดิ้ง
ใช่
เจอุ้มพีพีค่ะ
เป็นไงมึงดูสิดูเวรอะไรไหม
ไม่ได้แบบมีปัญหากันต่อถูกไหม
เนี่ยเวรอะไรไหมพ่อแม่ดูดิงามหน้าไหม
พี่ดุ๊กไหนบอก
กูบอกให้นะไอ้โจ
เอาถ้างั้นลูกผมก็ไม่ผิดดิครับ
นี่ไอ้โจมึงฟังพี่ ง่ายๆเลยมึงต้องไปสอนลูกมึง
ผู้เสียหายค่ะ
เข้าใจปะไอ้เหี้ยลูกมึงกากแพ้ลูกกูโดนอุ้มไอ้เหี้ยมึงไปสอนลูกมึงไป
ครอบครัวเหี้ยนี่งามหน้าไหม
พี่แล้วรถบัสพร้อมแล้วค่ะพี่
โอเคค่ะเดี๋ยว
ไปสอนลูกมึงซะ
ชนะมันไปแพ้ได้ไง
เฮ้ยภูมิใจเถิดทั้งพ่อทั้งแม่เลยลูกติดคุกแต่5 ขวบ
ไปอย่างนี้นะเด็กๆที่จะต้องโดนส่งสู่สถานพินิจจะมีคุณหนูมิเกลแล้วก็คุณหนูเจเจนะ
ค่ะเอาเจเจไปเลยค่ะ
พยาลูกเก่งมากลูกป๋าดีแล้วที่หนูไม่สร้างปัญหาเก่งมากลูก ขออนุญาตออกนะครับขออนุญาตออกนะครับน้ำมาเร็วลูก
กูไม่ไหววะ
ไอ้พวกโตในคุกไอ้พวกเด็กโตในคุกไอ้พวกเด็กโตในคุก
5 ขวบติดคุกซะแล้วมึงเจริญแล้วไอ้เฮียลูกครอบครัวเนี่ย
ไอ้เฮียเลยลูกมึงโดน
อะไรลูก
มิเกลไปอุ้มเขาอ้าวไอ้โทนี่มึง
ใครอุ้มหนูใครอุ้มหนู
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เกิดโรงพยาบาล
ใช่เหรอฟ้องตำรวจฟ้องตำรวจลูกฟ้องจับแม่ให้หมดไอ้ลูกเวรอะไรฟ้องมัน
ไม่รู้จะไปงาน
อ๋อตำรวจมาเลยบอกตำรวจมาเลยบอกตำรวจเลยลูก
เอา
ให้เขาสืบหาเอาลูก
ไอ้เกล
ดีแล้วอยู่สร้างปัญหาลูกเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก ไปฟ้องตำรวจให้จับมันลูกให้หมดลูก
แล้วเดี๋ยวจัดการให้ก็ได้เดี๋ยวบอกไอ้เกลว่าไอ้เกลเราเลิกทะเลาะกันเดี๋ยวป้าอุ้มไอ้โจให้โจ
เก่งมากลูกเก่งมาก
ไอ้โจมา
พี่เกลอย่าทำมีดูสิ
เดี๋ยววันหน้าป้าพาแอบปลอมตัวพากระทืบแม่ให้หมดเลยลูกไอ้พวกเด็กเป็ดพวกนี้
ด้วย
ไม่ต้องห่วงลูกเดี๋ยวรอบหน้าวันหน้าป้าพาปลอมตัวไปแล้วกระทืบมันลูก
โอเคครับป้า
เก่งมากลูกดีมากที่หนูไม่โดนจับวันนี้เก่งมาก
ก็ไปเถอะ
วันหน้าเดี๋ยวป้าหาแพะเดี๋ยวป้าหาแพะให้โดนจับแทนหนูด้วยลูกโอเคไหม
โอเคครับป้าได้เลย
เก่งมากลูกเก่งมาก
จริงจริง ไปเถอะหูจะแตกแล้วเนี่ย
เจอกันนะลูกไป
ดูเดียว
ไอ้คุกไส้พวกเด็กเวรไอ้พวกครอบครัวมีปัญหา
เอออย่าด่าลูกกูเฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเด็ก5 ขวบมันติดคุกแล้วไม่กูด่าอะไรอ่ะ
ก็ไม่
เดินจริงๆ
คน
แล้วพากูมากูคิดว่ากูจะติดคุกด้วยพี่เอาซะแล้ว
แล้วพี่ติดคุกแต่กี่ขวบ
ไม่เหมือนกันครับน้องพี่นี่มีแพ้รับปรับแทนครับ จะเลวมันต้องมีเป็นหน่อยก็จะเปล่า
ไม่แต่แก๊งไอเนี่ยกลุ่มลูกพี่อ่อนโดนลูกผมอุ้ม แค่นั้นแหละ
เป็นแผนการน้องปล่อยให้ลูกมึงติดคุกเข้าไปไอ้นี่เข้าไปแบบว่าทำลายชีวิตตัวเองข้างใน
ไอ้เหี้ยคนติดคุกได้ดีก็มีดูอย่างตัวเองดิ ไอ้เหี้ยติดคุกแต่เด็ก เอามาเป็นไง
หัดรวยบังซะบ้างคนติดคุกบ่อยหัดรวยบังเป็นตัวอย่างซะบ้าง
ก็ดูดิถึงมีลูกบ้านเยอะไง
ไม่พี่เฉินพี่ติด
ว่าไงน้อง
ติดคุกอุ้มคนกับติดคุกแบบเล่นยาแบบพี่มันแตกต่างกันนะ
มันไม่เหมือนกันน้อง
ใช่ปะล่ะ
พอพี่มันโตคนละวงการพี่เด็กแดนสี่
แล้วบางเด็ก
ไอ้พวกเนี้ย
พี่โตในยุคยาเสพติดมันชุมนะ
แล้วบางแดนอะไร
ไอ้บางนี่ก็แดนสี่แต่เป็นแพ้ให้พี่มันเป็นแพ้ให้พี่พี่เลยติดน้อย
อ๋อส่วนใหญ่พี่ไม่ติดหรอ
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่พี่วิ่งงานแบบว่างานกัญชาทั้งรถไอ้บางรับใจหมดอ่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ติดวันสองวันนี้บางหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่ติดแค่ครึ่งชั่วโมงมันก็ออกตลอดไอ้บางโดนหลายวันเลย <laughs> เห็นช่วงหลังโทรหาไม่รับแล้วมั้ง ช่วงหลังโทรหาไม่ค่อยรับโทรศัพท์แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
ใช่
รอซื้อ
เคยเจอสถิติที่พี่ทำไว้ดีที่สุดก็คือมันเข้าเมือง5 ทีติดคุกเลยอ่ะ อันนั้นคือสถิติที่พี่ทำไว้ดีที่สุด
แล้วติดวันหนึ่งด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วติดวันหนึ่งเป็น high record ของพี่เลย
โบยงานจนเข้ามา
พี่มันไม่มีคนมาอีก2,000อ่ะเดี๋ยวโทรตาม ไอ้โทนี่คนของมึงมันช้าแล้วพี่ไม่ค่อยเข้าเมืองด้วยพี่ขายคนอื่น
เวลา500,000พี่เนี่ยได้ไหมน้องยังไงเนี่ย
ก็เนี่ยรออีกคนหนึ่งมาขายเนี่ย
บอกไม่มาเอาดิ
อ่ะเอางี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โทรให้ ฮัลโหลไอ้หนุ่ม อีก2,000เอาเปล่ามีคนเขาแบบช้าพี่เลยไม่อยากขายเขาแล้ว
สวย
เอาป่ะ
ได้ออเดอร์
เขาประกาศหามึงหรือเปล่า
พี่เฉินขึ้นรถดิไปเอาปูนไปเอาปูน
ไม่โพ่มาเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้หยิบมาทำไมอ่ะ
โอ้โหไม่รัดเขารับวะ
ไ
อ้นี่ไม่เป็นงานเลยขายของไง
เจอบ้านดูไว้ ฮะ
ไม่เป็นงานเลยไม่หยิบของออกมาเลยอ่ะ เออสมัยล้อติดทีหัวโตผมบอกให้โคตรฮาสมัยล้อตอนติดคุกโคตรฮา ย่าจริงแต่จริงเนี่ยเล่นแบบติดคุกกันนานเหมือนสมัยก่อนก็มันนะแต่ว่าผมว่าแม่งโหดไปนิดนึง แม่งโหดเลยแหละผมจะว่าแม่งโหดสัตว์ แต่จริงสมัยก่อนก็ดีนะคนไม่ได้กลัวตำรวจดีแม่งฮา ฮาสัตว์ เจหลง ไอ้เหี้ยเจอติดคุกไปตอนนั้นออน2 วันอะคอมไม่ได้ปิดไอ้เหี้ยเทนอะผมฮาเกือบตาย บอกว่าโหไอ้เหี้ยคุณเล่นไม่ได้2 วัน
รอเขามาเอา
ไอ้เหี้ยผมร้องเกือบตายได้วันนั้นอะไอ้เหี้ยฮาจัด
ไปฉี่แป๊บ
เออ นี่ไม่ลง100 ชั้นเหรอครับโหไม่ได้ลงเลยเนี่ยไม่ลงเลย100 ชั้นน่ะ
เฮียโลโก้แก๊งมาแล้วไอ้สัตว์
อะไรของมันวะ
Come back is real yes no กลับมาจริง yes no YJ come back is real อ่ะ เชี่ยกลับมาจริง
พี่นุ๊กต้องแต่งหญิงแล้วแหละ
ความจริงกลับมาแล้ว
ยืนแลนม่วงปะ ชิดริมน้ำ
meeting กูจะเหนื่อยแล้วนะถ้า
เขาถึงเปลี่ยนชื่อจากทองสุกไว้ไม่เปลี่ยนชื่อ
มาละ
ทองสุกไว้ใช้ YJ แทนวะจะไม่ต้อง
มันมายังอ่ะ
เออ มันทันปะวะ โทรไปบอกเดี๋ยวโทรไปถามก่อน
ไม่นานทันแล้วพี่เขาประกาศพ้นสภาพแล้วนี่ ยุบแก๊งมาแล้วนี่
ฮัลโหลไอ้หนุ่มถึงยังเนี่ย ถึงยัง ฮัลโหลถึงยัง เอ้าเข้ามาดิลงรถ เฮียรวยวันเนี้ย
เชียร์แล้วมันกลับมาจริง YJ อ่ะงานเนี้ยลูกเกอร์
ไอ้หนุ่มเอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหม copper ไหม copper
ตอนนี้อยากได้แค่ปูนครับผม
copper เอาไหมกล่องเตรียมอาวุธอย่างเงี้ยอ่ะ นี่น่าสนใจแล้วสิ
ทำไมพี่
กล่องเตรียมอาวุธเป็นไง
มือสองตั้งนาน
ไปกดตังค์สิ
ได้ครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สอง
เอ้า 5A 5M ไอ้หนุ่มสนใจกล่องเตรียมอาวุธปะ
ผมไม่มีตังค์ พี่เลี้ยงผมไหมล่ะ
พุดดิ้งนะคุใครคือพุดดิ้งนะคุวะ
เฮียลูกก็ไม่ใช่
พี่รับผมเป็นลูกไหมล่ะ
ไม่ ไปซะ
ในตำนาน YJ วะ
ไอ้เหี้ย หัวทับกลับมาแล้วป่ะงานเนี้ย
กระเป๋าเลยครับพี่
500,000ก่อนเลยน้อง500,000ก่อนเลยทางผ่าน
ไม่เดี๋ยวให้เองไอ้หนุ่ม1155 1155เอาไหมเนี่ย เอาไหม เฮ้ยเลือดกูลดไอ้เหี้ยพี่เฉินอาหารหมด
แล้วห่วงเดี๋ยวออกมาเอง500,000อะ ใจน้อง เอ้ามึงยังไม่ได้ปูนไปเหรอไอ้น้อง
ยังครับ
กี่ถุงนะ 2,000 ถุงเหรอเท่าไหร่อ่ะ
2,000 ถุงครับ5 ล้านครับผม
แป๊บนึงนะใช่ป่ะเนี่ยสัตว์หลอกกูเนี่ย
ไม่หลอกครับไม่หลอกครับ
2,500 คูณ เท่าไหร่นะ
2,000 ครับ
พันโอเค5 ล้านจริงด้วย
ครับผม
กระเป๋าอะไรน้อง
พี่ชายชื่ออะไรครับเป๋า
เก้าอะไรนะ เอ้ามันพูดเฮียอะไรว่าเก้าแล้วไปเลย เอาอะไรเราอะ
กระเป๋า613ครับ
อ่ะนี่เคลียร์นะไปเลยน้องโชคดี
เฮ้ยยังไม่ขอสลิปเลย
น้องไม่ต้องมีสลิปมันให้มาแล้ว5 ล้านเป๊ะพี่เช็คแล้วชัวร์อยู่กับพี่500,000ขอบใจน้อง น่ารักที่สุด
คิดว่าผมจะเป็นคนเหลี่ยมตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่เหลี่ยมจะเอาเลยไปเร็วเคลียร์ช้าแล้วเร็วๆงัดร้านก็ไม่ได้งัด
ฝากตังก็ให้ฝากตังบ้างนี่เอ้า
สรุปเฮียร้านเล็กก็ไม่ได้งัด ได้เงินแล้ว
ได้ด้วยได้กี่ดอกน่ะ3 ดอก
ถือว่าได้3 ดอกเราส่งดีเว้ยโอ้ รอตายเลยเว้ย แล้วไอ้เฮียแก๊งมันแคสอยู่ในบ้านเราด้วยคนหนึ่ง
เหรอ ขังแม่ง
ให้มันติดอยู่ในบ้านไปเลย แคสคนหนึ่งมันกำลังพูดเล่นกระเป๋าเก้าแล้วมันก็แคสไปเลย
ขายไปเนี่ยกล่องเดวุฒอ่ะ
อย่าเพิ่งขายเลยนะไม่รู้ราคาเลยเกียร์อย่าเพิ่งรีบขายรอดูราคาก่อน
ไวเบก็มีเป็นร้อยอ่ะ
ไอ้เชี่ยแต่ผมไม่เข้าเมืองอะผมมีเงินไอ้เหี้ย
เหี้ยคนเขาเคยทำ
ที่ขายเงินก้นถุงไปหมดแล้วดิสัดส่วนใหญ่อะเพราะว่าเหี้ยตอนนี้เองไม่เข้ามาแก๊งแม่งเกาะหมดที่อะไรหมดก็ไม่รู้เต็มไปหมด
พี่ ผมก็ใส่ไปเยอะแล้วของแก๊งอะ นี่ก็ก้นสุดท้ายแล้ว
ตายอยู่แล้วเนี่ยนี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่เหลือให้ใส่แล้วนี่
พี่ซู
ปูนถุงไง
พี่ซูเจอรถพี่แล้วพี่ซู
ใช่2,500
แซม
แล้วผม 4,000 ถุง
มาด่า
2,500
อะไรไม่ใช่รถพี่ออกเลย
ครับผมไม่มี 3,000 หอยแบน1,000
ยังไม่ได้ปะ
คนรวย
อ้าวไอ้เหี้ยแกอยากพูดอะไรวะ